สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎประจำปักหลังของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรนะครับหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะขึ้นรายละเอียด ไลน์ ไอ ดี ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจนะครับก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับเรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะฮะประจำปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปนี้ผู้ที่จะดูดวงแบบราศีหรือว่าผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีก็สามารถที่จะชมในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุนั้นเป็นช่องที่ใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านนะครับหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวของท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงของท่านในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมนั้นในช่วงนี้นี่นะครับผมต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎนั้นมีความอึมครึมในชีวิตอยู่หลายๆด้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวมันเป็นยังไงบอกไม่ถูกนะครับมันเหมือนกับมีสิ่งที่แบบอึมครึมชีวิตไม่สดชื่นไม่สดใสอะไรประมาณนั้นนะครับบางท่านนี่นะฮะนอนกลางคืนก็มีอาการฝันร้ายผวาอะไรประมาณนี้นะครับและบางท่านนั้นนะฮะก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับวงงานงานที่เราได้ทำอยู่นั้นนี่นะครับผมมีการแบ่งออกเป็นก๊กเป็นเหล่ากลุ่มนั้นเป็นของเจ้านายคนนี้กลุ่มนี้ขึ้นตรงต่อหัวหน้าคนนั้นนี่มันก็เลยเกิดปัญหานั่นเองนะครับตัวของท่านเองนี่ก็เป็นคนที่เรียกได้ว่า เหมือนกับเจ้านายไม่ได้ให้ความสนใจนะครับและตัวท่านเองก็ไม่พยายามที่จะปรับจูนเข้าหากับเจ้านายด้วยนะครับในหลายๆงานที่ผ่านมานั้นตัวของท่านเองนั้นถูกมองว่าเป็นคนที่ทำงานแบบปิดทองหลังพระนะครับก็คือได้ทำงานนะครับทำตามหน้าที่ของตัวเองอย่างดีแต่ว่าไม่มีคนเห็นไม่มีคนชื่นชมไม่มีคนเอาสิ่งที่ท่านทำนั้นนะครับไปเป็นคะแนนให้กับตัวท่านเลยนี่นะครับฉะนั้นนะฮะในช่วงนี้ก็เลยมีความอึมครึมในชีวิตของท่านหลายๆด้านนะครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับผม อยู่จังหวัดหนึ่งอาจจะไปทำงานอยู่อีกที่หนึ่งนะครับเช่นอยู่กรุงเทพอาจจะไปทำงานอยู่เชียงใหม่อย่างนี้นะครับอยู่ที่ขอนแก่นอาจจะมาทำงานอยู่ระยองมาทำงานอยู่ในกรุงเทพอย่างนี้เป็นต้นนะฮะไม่ค่อยได้อยู่บ้านตัวเองหรือบางท่านนั้นอาจจะได้ไปศึกษาอยู่ต่างประเทศพอศึกษาอยู่ต่างประเทศเสร็จก็ไม่ได้กลับมานะครับทำงานที่ต่างประเทศมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้นี่คือเป็นภาพรวมๆนะครับผมดวงรวมๆของชาวราศีกรกฎที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นั่นเองนะครับชาวราศีกรกฎครับถ้าเป็นเรื่องงานนั้นนะฮะในช่วงนี้ท่านอาจจะได้รับมอบหมายงานเข้ามาค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักนะครับมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขมีสิ่งที่จะต้องจัดการเยอะแยะไปหมดนะครับหรือไม่ก็หมายความว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะได้ไปอยู่ในองค์กรใหม่นะครับองค์กรที่มีขนาดใหญ่มีผู้คนเยอะแยะมากมายอย่างเช่นเป็นโรงงานอย่างนี้นะครับหรือบริษัทมีการขยายกิจการขยายสาขาให้ท่านไปดูให้ท่านไปรับผิดชอบอย่างสถานที่อื่นนั่นเองนะครับกับเรื่องราวของงานอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับผู้ที่กำลังตกงานอยู่หรือว่าตกงานมานานแล้วหรือว่ารองานอยู่หรือว่าอยากต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะครับในช่วงนี้มีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่แปดไม้เท้านี่นะครับหมายความว่าท่านสามารถที่จะไปสอบแข่งขันท่านสามารถที่จะเปลี่ยนงานแล้วก็ลองไปสอบในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถนัดนะครับแม้ว่าจะมีคนสอบแข่งขันเข้ามาค่อนข้างเยอะก็ตามแต่นะครับแต่ว่าท่านนั้นมีโอกาสที่จะชนะมีโอกาสที่จะผ่านได้แต่ว่าขอให้ท่านตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่ผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะครับท่านที่เปิดกิจการร้านค้าต่างๆนะครับทำธุรกิจต่างๆนะฮะที่ไม่ใหญ่มากนักในช่วงนี้แม้ว่าจะค่อนข้างลำบากนะครับในการที่จะประคับประคองธุรกิจของท่านให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้แต่ว่าถามว่าท่านจะผ่านพ้นไปได้ไหมในขณะที่คู่แข่งหลายๆคนก็มีการเล่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดกันสุดๆเลยในช่วงนี้เพราะว่ากำลังซื้อมันน้อยนั่นเองนะครับท่านอยู่ได้อย่างแน่นอนนะครับขอให้ท่านวางแผนแล้วก็ดูข้อมูลฝ่ายตรงข้ามดูข้อมูลของเราให้ดีตีโจทย์ให้แตกนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎครับถ้าเป็นเรื่องของการเงินนั้นผมว่ายังพอไปได้อยู่นะครับไพ่ใบแรกใบนี้แล้วก็ไพ่ใบนี้นี่นะครับเรื่องของการเงินนั้นผมว่ายังพอไปได้ยังพอประคับประคองไปได้แต่ว่าตัวท่านเองก็จะต้องมีการวางแผนให้ดีการประหยัดการเซฟค่าใช้จ่ายนั้นเป็นสิ่งที่ยังมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้กับภาวะของโรคภัยแบบนี้ด้วยนะครับชาวราศีกรกฎนะครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีการวางแผนในการใช้เงินที่ดีแต่ว่าก็ใช้ของแพงของแบรนด์เนมเลยทีเดียวนะครับใช้ของดีว่างั้นเถอะนะฮะแต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับเพราะว่าชาวราศีกรกฎนั้นเป็นคนที่มีการวางแผนการจัดการที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของชีวิตอยู่แล้วนะครับผมว่าตรงนี้ผ่านไปได้นะฮะ คราวนี้นะครับผมเรื่องราวของความรักบ้างนะฮะเรื่องราวของความรักนั้นนะครับผมชาวราศีกรกฎครับเป็นไปได้นะฮะว่าชาวราศีกรกฎที่กำลังจะตกลงปรงใจหรือว่าคบกันอยู่ในช่วงนี้อาจจะคบกับคนที่มีฐานะที่ดีกว่าเรานะครับอย่างไพ่ใบนี้นี่หมายหมายความว่า ผู้ชายอาจจะได้ผู้หญิงที่มีฐานะที่ดีกว่ามีการศึกษาที่ดีกว่ามีวงตระกูลที่ดีกว่านั่นเองนะครับหรือไม่ผู้หญิงก็อาจจะไปคบผู้ชายที่มีฐานะที่ดีกว่ามีวงตระกูลที่ดีกว่าสามารถที่จะเกื้อหนุนเราได้นะครับแล้วถามว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้พัฒนาไปเป็นครอบครัวได้ไหมมีโอกาสสูงมากเลยนะครับชาวราศีกรกฎคนที่ท่านคบอยู่ในขณะนี้แม้ว่าจะมีการศึกษาที่ต่างกันฐานะที่ต่างกันก็ตามแต่คู่ของท่านนั้นเขาไม่ได้คิดตรงนี้นะครับเขาคิดแล้วก็มีความเชื่อมั่นรักท่านนั่นเองนะครับผมสิ่งเหล่านี้จะเป็นไปได้พัฒนาจนกลายเป็นครอบครัวได้บางท่านที่แต่งงานมาแล้วนี่นะครับสักระยะหนึ่งแล้วกำลังรอที่จะมีลูกมีบุตรนี่นะครับ ท่านจะได้ข่าวดีโชคดีอย่างแน่นอนนะครับว่าในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับภรรยาของท่านนั้นจะเป็นผู้ที่ก่อกำเนิดบุตรให้กับท่านได้เชยชมนั่นเองนะครับและภาพนี้ยังหมายความว่าท่านที่มีครอบครัวแล้วนะครับมีพ่อมีแม่มีลูกในช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ไพ่สองใบนี่นะครับอาจจะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะครับข้อดีของช่วงโควิดข้อดีของช่วง work from home นี่นะครับแม้ว่างานจะไม่ดีแม้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่าเราก็ยังมีได้โอกาสได้อยู่ร่วมกันกับสมาชิกในครอบครัวทำให้เรามีความอบอุ่นนะครับแล้วก็ทำอาหารทานกันได้อยู่ด้วยกันตลอดนะครับลูกก็อบอุ่นพ่อแม่ก็มีความสุขนะครับผมในช่วงนี้อาจจะมีการปาร์ตี้เล็กๆเกิดขึ้นในครอบครัวของท่านเรื่องอาหารการกินของชาวราศีกรกฎนั้นไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับผมแม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่าก็เรื่องของการกินนั้นแบบพร้อมสรรพจริงๆนะฮะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความอ้วนน้ำหนักตัวเท่านั้นแหละอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับอะไรที่มันเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีนะฮะต่อสุขภาพร่างกายของเรา คราวนี้นะครับสิ่งที่ผมต้องให้ระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับโดยเฉพาะยิ่งคุณสุภาพสตรีนะครับผมในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของเหลวในร่างกายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติปัญหาเกี่ยวกับพวกโรคน้ำเหลืองต่างๆนี่นะครับแพ้อะไรง่ายๆนี่นะฮะมันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านด้วยและอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ต้องพึงระวังเป็นอย่างยิ่งก็คือความคิดของท่านนั่นเองหลายๆคนมีความวิตกกังวลนะครับคิดมากคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้แล้วยังเจออะไรแปลกๆนะครับเกิดขึ้นในที่ทำงานเกิดขึ้นในรถเกิดขึ้นในบ้านของเรานะครับผมตอนกลางคืนนะฮะนอนหลับไปแล้วเกิดฝันร้ายขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้นี่นะครับในช่วงนี้ชีวิตของท่านมีความอึมครึมถ้าเป็นไปได้นะครับผมหาดอกไม้ธูปเทียนนะฮะไปจุดข้างบ้านไปไหว้ศาลพระภูมินะครับผมใครที่มีศาลพระภูมิหรือท่านที่อยู่ในคอนโดอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะฮะก็ลองไปไหว้ศาลพระภูมิที่คอนโดที่อพาร์ตเมนต์ของท่านดูนะครับขอเจ้าที่เจ้าทางว่าในช่วงนี้ขอให้ท่านนั้นได้ดูแลปกปักรักษาตัวเราปกปักรักษาคนที่อยู่ในครอบครัวแล้วก็บอกว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีนั้นก็ขอให้ท่านได้คุ้มครองปกปักรักษาเราด้วยนะครับบอกเราด้วยว่าเราอยู่ที่นี่แล้วก็มีโอกาสนะครับก็หาของเซ่นไหว้ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้างนะครับอะไรดีๆอาจจะเกิดขึ้นไม่แน่นะอาจจะได้รับโชคจากเจ้าที่เจ้าทางก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ และอีกหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้ The Tower เป็นไพ่ที่ชาวราศีกรกฎควรพึงระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนี้ เรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับคำว่าผาดโผนต่างๆนี้จะต้องงดเลิกไปเลยนะครับในเดือนนี้เพราะว่าไพ่ตึกถล่มนั้นเป็นไพ่เกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเดินไปไหนมาไหนก็ตามแต่นะครับต้องระมัดระวังเพราะว่าอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านนั้นตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยนะฮะจนไปถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆนะฮะจนร่างกายฉีกขาดได้ดังนั้นอะไรที่เป็นความเสี่ยงต่างๆต้องลดเลิกหรือว่าหยุดซะนะครับท่านที่จะต้องเดินทางไกลนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงได้ให้เลื่อนไปเป็นเดือนหน้าจะดีที่สุดนะฮะแต่ว่าถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้มีภารกิจที่สำคัญที่จะต้องไปการขับขี่รถยนต์ต่างๆนี่จะต้องมีสตินะครับระมัดระวังอย่าประมาทนั่นเองฝากกันด้วยกันแล้วกันนะครับนี่คือดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะฮะประจำปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ